ฮัลโหล ฮัลโหลสวัสดีครับ วีนิสคุรุมิอ๋อ พี่เมย์สวัสดีครับ ว้าว วันนี้จะมาแป๊บเดียวนะทุกคนเพราะว่า เห็นใน Twitter ว่า มันมีการแบบว่าแท็กกันว่าแบบ ครบ 700,000 ฟอลแล้ว ก็เลยจะแวะมาคุยเล่น แบบแกล้งๆ วันนี้มาไลฟ์ใน IG ใช่ วิน่ากลมมากเลยอะ ใช่วันนี้ไปตัดผมมา ไปเล็มผมมานิดหน่อย วิน่ากลมเนาะ ทำไมอะ อุ้ยเดี๋ยว 3 ทุ่มขึ้นไปวิ่งดีกว่า ปัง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  นี่พี่เมย์ อยู่นี่ <laughs> ไม่กลมน่ารัก ขอไปใส่แว่นดีกว่า เพราะเปิดไฟไปด้วยเมื่อกี้ มีแก้มอ่ะ แต่จริงๆเราชอบนะแบบเวลามีแก้มแล้วมันดูแบบ มันก็จะดูแบบเด็กๆดี รอ F รอ F หรอพวกเธอรู้แล้วหรอว่ามันคืออะไร มีใครทายถูกไหมมีใครทายถูกบ้าง มีใครทายถูกบ้างว่ามันคือสิ่งใด ชื่อแบรนด์มีที่มายังไง ไม่บอกเดี๋ยวไว้รอเฉลย ลองเดากันมาเล่นๆได้ชื่อแบรนด์ ไปพิมพ์อะไรกันไว้ในแบบ ใน Official Account ของโซลินก็ได้นะลองไปทาย กันไว้หรือว่าแบบใน X อะไรแบบเนี้ย ลิปไหมหรอ ไม่รู้ไม่บอก จริงๆอะ ลองทาให้ดูไหมลิปอะ อุ้ยแต่มันเป็นแบบ ตัว test นะ ลิปมันเป็นแบบ ตัว test อยู่แป๊บนึงนะทุกคน ปิดแพ็กเกจเอาไว้ก่อน ให้ดูสีอุ้ยตอนนี้มันมีฟิลเตอร์อะเธอจะเห็นสีกันไหมก็ทาไปเนาะ เห็นบ้างไม่เห็นบ้างเป็นอะไรไป ไม่รู้ว่าคืออะไรแต่อยากซื้อเก่งมาก เธอเก่งมากนี่ขนาดมีฟิลเตอร์ก็ยังดูสดใสขึ้นมานิดนึง เดี๋ยวฉันเปิดไฟอันนี้ดี ไม่ดี อุ๊ยหน้ากลมมากเลยอ่ะ นี่ฮาเล็บไปแล้วสีสวย รอกดแล้วนะเธอไปตาม IG ไว้ได้เลยเพราะว่า เอาจริงๆอะ เดี๋ยวจะเปิด pre-order เร็วๆนี้แล้วอุ้ย กล้องสั่นมือสั่นเลยพอคิดถึงแบบ <coughs> นี่แบบพอคิดถึงเรื่องจะเปิด pre-order แล้วมือสั่นเลยเพราะว่า ประชุมเรื่องแบบ เพิ่งประชุมไป เรื่องแบบเราคงราคาอะไรเงี้ยแล้วก็ทำโปรตอนแบบ ที่จะเปิด pre-order อะ เธอ คือเครียดอยู่นะ หมายถึงว่า จัดโปรอะ จัดโปรให้พวกเธอมันเครียดอยู่นะมันเป็นเรื่องของการแบบ พอมันต้องคิดตัวเลขแล้วแบบมันเครียดเพราะโปรดีมาก คือบอกเลยว่าซื้อตอนที่เปิด pre-order น่าจะคุ้มที่สุดละ แล้วของอะ ประเด็นคือของมันจำกัด มากเลยอะ เพราะว่าสูตรตัวที่ คิดตัวที่ทำมาเนี่ย คือมัน ลองมาเป็นแบบ10คือลองมาเป็น10แบบเขาเรียกว่าตัวอะไร tester อะ เนื้อด้วยเนื้อด้วยเนื้อด้วยแบบสารสกัดอะ ประมาณ10สูตรได้กว่าจะมาจบที่ตัวนี้แล้วก็ คือที่จบที่ตัวนี้ได้เพราะว่าสูตรตัวนี้มัน formulated ที่ญี่ปุ่น มีสารสกัดใดๆที่แบบ มาจากญี่ปุ่น ปากฉ่ำมากจะกดทันไหมเธอ เธอต้องรีบ pre นะเพราะว่าเดี๋ยวจะเปิด pre-order คืออันนี้แบบของมาจำกัดมากจริงๆเพราะว่า อย่างที่บอกไป มาจากญี่ปุ่นเลยแล้วแพ็กเกจแบบ น่ารักขนาดนี้ พิกัดลิปได้ไหม พิกัดลิปก็คือ ให้เราติดตาม เพราะว่าอันนี้ที่ทาไปเมื่อกี้เนี่ยที่เธอเห็นสีปากเนี่ยก็คือ ของแบรนด์โซลินที่กำลังจะออก เหมือนกัน แล้วเมื่อกี้เป็นสีแบบเมื่อกี้สีหนึ่งใช่ไหม แล้วมันมีอีกสีหนึ่งด้วยที่แบบ คือสีเนี้ยฉันชอบเอาไว้ทาข้างใน อันจะแดงหน่อย ทาข้างใน นี่ นะ ถ้าได้เห็นความต่างของตอนแรก นะ นี่ขนาดมีฟิลเตอร์นะปากก็ยังดูมีแบบ layer อยู่ มาพร้อมกันแดดไหม ต้องรอติดตามเธอเอาจริงๆแบบว่าไม่อยาก spoil ก่อน เธอต้องรอในแบบสีสวยจังใช่ไหม เนี่ย เห็นปะ ไม่ทาข้างในนะ เห็นปะเธอแล้วจะบอกว่า ลิปเนี่ยคือสีแบบ สีติดทนมาก จูบหลุดไหมต้องทดสอบอันนี้ฉันต้องฝากเธอทดสอบแล้ว แต่ว่า พูดถึงลิปเยอะแหละ อยากพูดถึงกันแดดบ้างมีใครสนใจกันแดดไหมหรือทุกคนสนใจลิปมากกว่าหรือยังไง สวยติดทนไหม คือสีติดทนมากเธอเอาจริงๆนะแบบ คือที่มันจะหลุดไปเนี่ยมันคือเป็นแบบความวาวอะ ที่แบบเวลาเราแบบทำอะไรเงี้ยมันความวาวมัน หลุดอยู่แล้วแต่ว่าสีอะ สีมันจะไม่ค่อยหลุด เนี่ย สีแทบไม่ติดมือเลย เห็นปะ เนี่ย มีแต่ความวาวออกมา สียังอยู่ที่ปากแต่ว่าที่ปากฉันนะความฉ่ำมันหายไป มันจึ้งมันจึ้ง ซื้อหมดแกขายมาเหรอ ไม่บอกว่าจะปล่อยอะไรมาก่อนเธอต้องรอติดตามใน IG ของโซลิน ส่วนกันแดดเนี่ย ขอวางแป๊บนึง ให้เธอดูเนื้อ แต่ไม่บอกนะว่าจะขายอะไรก่อน เนื้อเป็นแบบนี้อุ้ยแอบ spoil อะ แต่ตอนนั้นก็เคยทาให้ดูไปแล้วเนาะ ใน TikTok อะ ถ้าเธอเห็นอะ แป๊บนึงขอแบบ เอาที่หลังมือตรงนี้มาก่อน คือหน้า วันนี้ก็คือแบบ มันทาทับไปได้เลย ถึงจะมีฟิลเตอร์แต่ก็ ไม่กล้าฟิลเตอร์ออก กลัวมีคนตกใจ <laughs> กลัวมีคนตกใจ แต่ว่ากันแดดอันเนี้ยเคยลองทาแบบ ตอนแต่งหน้าที่แบบแต่งหน้าแบบไปงานนะ เหมือนพอเวลาเราแต่งหน้าไปงานเสร็จแล้วอะ เราก็อยากลองว่ามันทาทับเมคอัพได้จริงไหมอะ ก็คือทาดูให้ดูแบบสองข้างที่มันแบบ เพิ่งทา ปะ แต่จริงๆแล้วข้างนี้ก็คือทามาแล้วด้วยนะ ตอนเช้า แต่นี่ก็คือที่แบบพอตอนเพิ่งทามันจะประมาณนี้ น่าใช้มาก จริงไหม กี่ร้อยชิ้น <laughs> CF กี่ร้อยชิ้น ฉันกดละฉันยังไม่ขายเลยจ้ะ ทันสงกรานต์ไหม คิดว่าทันนะ เธอตาม IG ไว้ก่อนเลยเพราะว่า พอเวลามีอะไรที่อัปเดตเกี่ยวกับ Product อะก็จะไปลงที่IG Twitter TikTok ของ Solin Official ก่อน บางทีฉันอาจจะช้ากว่าแบบ โซลินด้วยรออีกนานไหมไม่นานเร็วๆนี้เธอ คือเธอไปตามโซลินกันไว้ก่อน เพราะมีอะไรมันแบบ มันจะไวแล้วถ้าเกิดว่ามีเปิดพรีเปิดอะไรแบบเนี้ย เธอจะได้แบบไป F กันได้ก่อนเลย รอกันแดดใช่ไหม แต่ว่าเนี่ยแหละแพคเกจจิ้งแรกก็ประมาณนี้ น่ารักไหม อุ้ยมีฟิลเตอร์หลุดแบบน่ากลัวมาก นี่ว่ามันจะได้สว่างหน่อย แต่นี่มันเวอร์เกินอ่ะเธอ เปิดช่องทางไหนคร่าวๆหรอ อย่างที่บอกไปเธอต้องไปตาม IG โซลิน ถ้าคนติดตาม IG ถึงกี่คนดี ถ้าคนตาม IG โซลินถึงสักแบบ 5,000 คนอย่างเงี้ย ก็มีเซอร์ไพรส์อาจจะมีเซอร์ไพรส์ให้แบบ ว้าว ดีปะ ถ้าคนตามถึงสัก 5,000 คนอะ โห ถ้าคนฟอร์โซลิน 400,000 คนนี่ฉันแจกเลย ฉันทำกิจกรรมแจกฟรี ตามราคาโปรเก่งมาก ขอบคุณนะครับ แต่เธอดูความฉ่ำของข้างนี้ มันเล่นแสงเห็นปะ เห็นตรงนี้ปะ เนี่ย แต่ข้างนี้คือแบบไม่มีนะ อุ้ยฟิลเตอร์หลุดแล้ว น่ากลัว หน้าเป็นรอยเต็มไปหมด ปรากฏสิวมา ใครยังไม่ตามมั่ง 1,000 คนในนี้ ให้ฉัน อันนี้ไว้ไหม แปะไว้ไหม แป๊บนึงนะ ตามแล้วเก่งมาก รอกันแดด รอหน่อย คือมันดีมาก อันนี้ไง เขามาพิมพ์ละ พินไว้เลย ตามได้ ตามเลย ขายอะไรเมื่อไหร่วันไหนยังไงโปรดียังไงก็คือ จะแจ้งให้ทราบใน Solin Official จะเป็นช่องทางที่เร็วที่สุดสมมติจัดโปรแบบ100 คนแรกเท่านั้น 50 คนแรกเท่านั้น ถ้าเธอไม่ตามโซลินเนี่ย เธอจะไม่ทัน เธอต้องไปตามก่อน ไหนขอดูคอมเมนต์หน่อย วันนี้ภาษาอะไร จะผมทรงไหนก็หล่อเธอวันนี้ไปตัดผมมา เห็นพี่นัทคิดถึงพี่สายแปลกๆฉันต้องได้เป็นหนึ่งในนั้น คือโปรมันเยอะแน่ๆเธอเอางี้ดีกว่า ขอให้กดทัน ยังไม่บอกว่าจะขายอะไรก่อนหลังยังไงวันไหนต้องไปตามเท่านั้น แชร์ด้วยตามเราช่วยกันแชร์ แกไม่อ่านเมนฉันฉันจะงอนแล้วมันไม่เห็นนะเธอ ได้ใช้ก่อนสงกรานต์ไหมคิดว่าน่าจะแต่ว่าไม่รับปาก แต่คิดว่าได้ ไม่รู้ว่าคืออะไรแต่อยากซื้อเธอเลิศเกิน ซื้อกันแดดแถม CEO แถมไม่ได้จ้า ซื้อกันแดดไม่แถม CEO จ้ากันแดดโปรดีแล้ว Do you have girlfriend? No. ชวนลุงด้วยสิแกชวนไหนชวนไปไหน เตรียมขอเอ้ยเธอขอตังแม่หรอเธอซื้อให้แม่ด้วยเลย กันแดดที่ไม่ลอยหายาก คือกันแดดที่ฉันทำเนี่ยมันจะมี คือเธอเอางี้นะแบบพูดตรงๆแบบไม่ขายฝัน คือทาไปแล้วมันจะมีความแบบ มันไม่ได้ลอยอ่ะเนี่ยถ้าเธอเห็นข้างนี้มันไม่ได้ลอยแต่มันจะมีความแบบ เหมือนผิวมันจะสว่างขึ้นมาแบบนิดหนึ่งแบบนิดเดียวใช้แล้วหน้ามันจะดูไบรท์ขึ้นนิดเดียวเพราะว่าคือที่มันขาวขึ้นเนี่ยต้องบอกว่า มันมาจาก สารกันแดดแต่ว่าตัวเนี้ยคือฉันไม่ได้ใส่เยอะเพราะว่าฟิลเตอร์กันแดดของฉันจริงๆมีทั้งหมด5ตัว แต่ว่าที่ใส่ตัวเนี้ยเข้าไปเพราะอยากให้มันแบบดู bright ขึ้นมานิดนึงแต่พอแบบทิ้งไว้สักประมาณแบบเอาจริงนะแค่แบบ3นาที5นาทีอ่ะ มันก็จะ drop ลงแต่ว่าผิวมันยังดูแบบกระจ่างใสอยู่ ซึ่งไอตัวเนี้ยที่มันกระจ่างใสมันไม่ได้เกิดจากแบบอะไรเลยนะคือฉันตั้งใจ ให้มันมีความ bright ขึ้นมานิดนึงแล้วก็ มันเป็นตัวที่แบบเป็นสารกันแดด ขาวขึ้น feel primer ไหม เธอเอางี้นะ มันเป็น feel เหมือน กันแดดเป็นเนื้อน้ำแล้วมันเป็น feel primer นิดนึง คือไม่ได้อยากใช้คำว่า primer ไปเลยเพราะว่า มันไม่ได้ทำหน้าที่เป็น primer โดยตรงคือหลักๆคือมันเป็น กันแดดโซลินเป็นของพี่นัทเองไหมใช่ค่ะเป็นของนัทเองแล้วก็คือหลักๆเนี่ยมันทำหน้าที่เป็น กันแดดแต่ว่า มันน่าแปลกตรงที่ว่าคือพอได้ลอง test เนื้อไปแล้วอะ คือไอเนื้อตัวเนี้ยพอมันทาไปแล้วรวมกับ makeup อะ คือมันไม่คาบมันไม่แบบหน้ามันไม่หยามันไม่เยิ้มทาทับ makeup ก็คือรอด ก็เลยไม่รู้ว่าเอ๊ะ มันเรียกว่าเป็น primer ได้ไหมอะแต่ว่า คือตัวสำหรับตัวฉันเองฉันติดมากว่าแบบ คือถ้าจะต้องแต่งหน้า หรือไม่แต่งหน้าเนี่ยก็คือต้องทากันแดดตัวนี้อยู่แล้วแต่ว่า ทาตัวแบบ คือทาเยอะแค่ไหนมันก็ไม่เป็นคราบอะเธอเข้าใจปะ มัน แบบ มันดีอะพูดแค่นี้ว่ามันดี คือทาเกิน2ข้อนิ้วนะทุกวันเนี้ย ทาเกินแบบที่เขาให้ทาเกิน2ข้อนิ้วอะ แต่ว่าไม่เป็นคราบวางขายวันไหนรอติดตามใน IG แบรนด์โซลินเลยเธอฉันปักไว้ให้ตรงนี้แล้วเธอเข้าไปตามไว้ก่อนเลยแล้วถ้ามีอะไรอัปเดตอะคือมันจะอัปเดตผ่านทางโซลิน Official ก่อน ฟังแล้วรู้สึกโดนป้ายยาอยากลองแล้ว เธอไม่ได้ป้ายยาเอาจริง มัน สำหรับผิวทุกประเภทเอางี้ว่า ฉันเป็นคนผิว แบบ แห้ง แต่มันด้วยนะ เนื้อปะคนผิวแห้งแต่ผิวมันคือผิวมีความขัดน้ำนิดนึงกับ พี่สายที่เป็นคนผิวแห้ง เอ้ยไม่พี่สายเป็นคน พี่สายที่เป็นคนผิวมัน <laughs> ฉันเป็นคนผิวแห้ง แต่คือใช้แล้วแบบหมายถึงว่า มันวาวทั้งคู่อ่ะ มันรู้สึกโอเคกับสิ่งนี้แบบทั้งคู่แล้วที่สำคัญคือมันมีบำรุงเยอะมาก แบบที่ เธอวันนี้เอาจริงๆนะแบบ ตื่นเช้ามา ลองแบบลองเทสนะ ไม่ล้างหน้าด้วยแบบ โฟม แบบล้างน้ำเปล่า เหมือนเวลาที่ฉันตื่นมาแล้วฉันจะไปฟิตเนสก่อนที่จะออกไปข้างนอกฉันล้างหน้าด้วยน้ำเปล่าแล้วก็ทาแค่กันแดดเลยไม่ทาบำรุงเลยผิวก็ไม่แห้ง และผิวก็ไม่มันด้วย อยากได้สักขวดเดี๋ยวเอาไปให้ป๊อปนี่ไง น่ารักไหม วันนี้มันมีติดฟิลเตอร์หรอมาเลยเป็น อยากลองละ เธอจะสวย เธอจะสวยขึ้นเลย ผิวเธอจะสวยขึ้นเลย จริงๆ ให้แบบ ให้หลายคนลองเทสแล้วว่าแบบ คือใช้ไปแล้วแบบ เนื้อมันดีด้วยหนึ่งแล้วสองคือสารกันแดดมันถึงแล้วมันมีบำรุง สำหรับตัวกันแดดนะ ตัวลิปก็อย่างที่เห็นกันว่าแบบ มันจึ้งอยู่แล้วไงลิปมันทาแล้วมันเห็นภาพชัดอยู่แล้ว พวกเธอก็ถามกันเยอะอยู่แล้วยิ่งเวลาฉันไปออกงานตอนนี้เวลาไปออกงานนะ คือใช้แต่ลิปตัวเอง ลิปสีตัวเอง ลิป แบบ เนี่ยให้เห็นไม่ได้อีก ตัวเทส ถ้าสมมติว่าอยากรู้ไม่อยากพลาดโปรก็คืออย่างที่บอกไป Soulin Official ไปตามเลย มันปังแน่นอนอยากได้อ่ะรอรอรอ เดี๋ยวจะเปิด pre-order เร็วๆนี้แหละ แต่ว่าจำนวนไม่เยอะ สวัสดีสวัสดีอยากได้แล้วค่ะ รอเลยเธอ ราคาดีมาก พูดเลยว่าราคาดีมาก รอใช้ค่อยมารีวิวแบบฉ่ำ รอเลยทาครั้งแรกแล้วแบบ ยิ่งถ้าคนแต่งหน้าจะยิ่งชอบมาก Support you from Spain we love you thank you so much ขอให้ปังๆ อยากลองแล้ว ทุกวันนี้ที่ไปงานคือ ใช้กันแดดของตัวเอง ถึงหลักพันไหมพี่นัทโหเธอห่างไกลเยอะมาก ใบให้เลยว่าแบบห่างจากหลักพันเยอะ ห่างจากหลักพันไปเยอะมากๆเลย อุ้ยถ้าทายว่าแบบถ้าพวกเธอทายว่าแบบ800 900 1,000นี่แบบห่างไกลไปเยอะมาก แล้วโปรดีมากตอนที่จะเปิดเนี่ย รอได้เลย ไปตามโซลินรอได้เลย เธอ49 บาทแพ็กเกจฉันยังไม่ได้เลย Congratulations อ๋อขอบคุณครับ thank you วันนี้นี่แหละวันนี้ครบ700,000 ฟอก็เลยแบบมาไลฟ์ซะหน่อย แต่คนถามถึงกันแดดเยอะมากนะ ตอนนี้ ทั้งกันแดดทั้งลิป เพราะเมื่อวานเพิ่งไปงานมาไง ใช่ไหม อุ้ยเธอแต่เดี๋ยวจะต้องไปแล้ว เพราะว่าพรุ่งนี้ก็ต้องมีงานเช้า 3 ทุ่มเดี๋ยวต้องไปวิ่งด้วยเพราะว่าเดี๋ยวฟิตเนสปิด ราคานักศึกษาไหมอ่ะ ไปตามโซลิน Official แต่ว่า เมื่อกี้เห็นมีคนพิมพ์มา บอกให้ก็ได้ว่าไม่ถึง500 บาทไปละ ฉันไปละ ทิ้งไว้ให้พวกเธอสงสัยไปละ